โอเคครับ จอมโจรป่าไผ่ตามฮอยอีสานครับ อัปเดตบ้านให้เบิ่งครับ บ้านสวนนะครับ บ้านสวน ความคืบหน้าครับ เดี๋ยวเอาหินนี่เข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ เอาหินเข้าไปข้างในนะครับ เริ่มเทคานครับ สิเทคานนะครับ อัปเดตบ้านให้เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งข้างนอกกันนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อันนี้ก็ปล่อยเลยครับ บ่เฮ็ดแล้ว สิไปเฮ็ด ซุมนี้ก็สิไปเฮ็ดคอกอึ่งแล้วครับ นี่ มีพริกมีหยังแล้วนะครับ นี่เป็นส้มโอครับ หมู่ให้มาอัปเดตให้เบิ่งครับนี่ อันนั้นก็เป็นตะอิหยังก็ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ นี่ก็เป็นมะละกอครับ คอนเซ็ปต์ผมนี่เตี้ยเลี่ยดินครับผม นี่บักฮุ่งครับ นี่ตอนมา นี่ครับบักฮุ่งเป็นหมากความตอนมาจะได้กินแล้วครับ โอเค ไปเบิ่งวิวนอกครับ ตรงนี้จะเป็นวิวข้างๆครับผม นี่ อันนี้เป็นคลองทั้งหมดครับนี่ นี่คลองทั้งหมดครับ นี่ แล้วคลอง เดี๋ยวมื้อแลงมาใส่เบ็ดครับ มื้อแลงพามาใส่เบ็ด อัปเดตวิวข้างนอกให้เบิ่งครับ โอ้ ย้อนแสงเนี่ยบัดนี้ นี่ครับ โอ้ มันย้อนแสง มันย้อนแสงครับ ปลาก็มีเด้ ผมเอาปลาสลิดมาปล่อย มาเดินทางครับ มีท่อพวกนี้เชื่อมให้ครับ ปลาก็มี นี่ครับ นี่ อัปเดตให้เบิ่ง นี่ครับ ถ่ายตอนค่ำครับ นี่ละ มันเป็นทรงโมเดิร์นผสมบ้านธรรมดาครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเสร็จครับ รอเบิ่งเสร็จจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ ขึ้นสูงเลยครับ ถ้าขึ้นสูงปุ๊บแสงสิเข้าทันทีเลย นี่ละ เดี๋ยวสิเก็บกระเบื้องที่นี่ครับ เก็บกระเบื้องที่นี่ไปเบิดละ เอาไปนี่แหละครับ เอาไปเฮ็ดบ่ออึ่งแล้ว ปล่อยมันเลยครับนี่ คนนี้คนสิปล่อยมันเลย ผมอยากรู้ว่ามันดินมันสิอยู่ส่ำใดครับ มันเป็นดินทรายไหมครับ มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดกั้นดินบ่ได้ครับ ดินทรายต้องเฮ็ดออกมาดินทราย มันดินทรายครับนี่ เดี๋ยวจะเอาเทคอนกรีตทั้งหน้าทั้งเบิดนะครับนี่ ข้างหน้า นี่ละ เฮ็ดทางเข้า นั่นทางเข้าครับ เปิดมานี่ เปิดมานี่ครับ เปิดมานี่ ทางออกทางนี้ครับ นี่ ติดกับบังคณามครับผม โอเค ไป เข้าไปให้อาหารสัตว์กันเลยดีกว่าครับ มีสัตว์มาเลี้ยงแล้วครับผม เริ่มมีสัตว์มาเลี้ยงแล้ว ไปครับ ไปให้อาหารสัตว์กัน ไปเบิ่งว่าจะเป็นอิหยัง มีจกมานั่งครับวันนี้ จกมานำ จะไปปลูก มีครับ ขุดหลุมปลูกสะเดาครับ ขุดหลุมไปปลูกสะเดาครับ ไป ภายใน นี่ครับ ภายใน ภายใน ไป ให้อาหารสัตว์ก่อนเฮา ให้อาหารสัตว์ก่อน นี่ครับ อาหารสัตว์เฮาอยู่นี่ นี่ เฮ้ นี่ พูดเลยจะเหมือนกับจุ๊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 บ เฮ้ย ออกไปนอก เอาคือออกไปได้วะ โอ๊ย ตาย โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ บรรยากาศยามแลง โอ้ย มีพี่น้องเอ้ย ที่เกษตร อันนี้ผมก็ปลูกตะไคร้ไว้นี่ นี่ครับ ตะไคร้เขียวนะ ตะไคร้ นี่ครับ กอตะไคร้ผม นี่ ตะไคร้เริ่มใหญ่แล้วครับ นั่นมันกอตะไคร้นะ <laughs> หญ้าแฝกครับ ต่อไปพุ้นครับ อัปเดตบ้านได้เบิ่งครับผม นี่แหละ บ้านของพี่เองพี่ละ นี่บรรยากาศนะครับ ปีสองกันครับ ไม่นวลนะครับ นี่บรรยากาศยามแลงครับ ที่ผมเองเสร็จละ นะครับ ที่ผมเองเสร็จละ นี่เห็นไหม นี่ครับ ติดคลองครับพี่น้อง คลอง คลองเบิดละครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับ ฝากติดตามครับ จอมโจรป่าไผ่ตามฮอยอีสานนะครับ โดนๆได้ลงคลิปไปเทื่อนึงครับ อยู่บ้านมีเวลาถ่ายพี่น้อง โอ้ย งานหลายหลายหลายสุดสุดครับ โอเคครับ ติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย สบายดีทุกคนครับ คิดฮอดทุกคนก็ละ บ๊ายบาย